เรียกได้ว่าช่วงนี้มีประเด็นให้ใส่ใจกันแบบไม่พัก หลายเพจดังออกมาโพสต์แฉถึงพฤติกรรมของอดีตแฟนเก่าดาราสาวรายหนึ่ง ซึ่งชาวเน็ตให้ความสนใจอย่างมาก และต่างคาดเดาว่าชายคนนั้นเป็นใคร โดยเพจดังอรรถรสได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เพิ่มเติม โดยโพสต์รูปภาพพร้อมระบุข้อความว่า แก มีข่าวเมาท์จากวงใน อดีตผัวดาราพิธีกรหญิงชื่อดัง เตรียมเปิดตัวแฟนใหม่ โปรไฟล์หรู รวย สวย ดีกรีม่ายเสน่ห์ ใช้ชีวิตเสมือนไฮโซ แต่คนรอบข้างเอือมระอา เพราะไม่เคยลงมือทำมาหากินจริงจัง เอาแต่เปลี่ยนผู้หญิงไปเรื่อย ไม่เคยรับผิดชอบเรื่องที่ก่อ ไม่ว่าจะลูก เมียเก่า หรือผู้หญิงคนอื่นๆที่ไปกิ๊กกักด้วย ล่าสุดวีรกรรมหนัก ยืมเงินไฮโซตระกูลใหญ่ไปทั่ว แม้แต่เพื่อนฝูงยังโดนฝากทวง แต่เจ้าตัวก็ยังตีมึน ใช้สูตรไม่มีไม่หนีไม่จ่าย เชิดหน้าลอยตาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อุ๊ยตายแล้วใครกันนะคะ ทำไมทำตัวอย่างนี้เนี่ย ล่าสุดเพจอีป้าข้างบ้านได้ออกมาเล่าถึงเรื่องนี้เพิ่มเติมว่า ทางฝ่ายผู้หญิงคนใหม่สวยและรวยมาก ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้คนเก่าและลูกของฝ่ายชาย ซึ่งเรื่องนี้จะไม่ยุ่ง แต่วีรกรรมของฝ่ายชายมีแชทของร้านเหล้าที่ทักไปทวงเงิน เพราะอดีตแฟนเก่าดารามาดื่มที่ร้าน แต่ยังไม่จ่ายเงิน มีการผลัดวันประกันพรุ่ง ตีมึนหาข้ออ้างสารพัด พ่อแม่รวยแต่ลูกสร้างปัญหา สงสารดาราที่เป็นอดีตของแฟนผู้ชายคนนี้ เพราะเคยตามเคลียร์เรื่องให้ตลอด รอบนี้ขอให้ใจแข็งอย่าไปใช้หนี้แทน สุดท้ายใช้ชีวิตยังไงก็ได้ แต่อย่าสร้างความลำบากให้คนอื่น เรื่องผู้หญิงก็พักบ้าง เอาเวลาไปทำมาหากินใช้หนี้ก่อน